เอามาแล้วครับนี่ที่ดินสวยๆครับติดลาดยางด้วยแล้วก็ดูวิวภูเขานี่โอ้100 ตารางวาอย่างถูกเลยเจ้าของโครงการรูปหล่อก็มายืนอยู่กับเรานี่ให้ดูวิวก่อนแน่มีบ้านคนเต็มไปหมดเลยไปดูกันว่าไอ้100 ตารางวามันราคาเท่าไหร่มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปเลยกับกล้องกันนะ นี่โอ้วิวสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูธงนะปลิวไสวเลยแสดงว่าลมดีอากาศดีนะฝนกำลังเริ่มตกได้ไม่นานนี่เลยไปแนะนำเจ้าของโครงการหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอย
แนะนำตัวนิดนึงครับ
แม็กอาร์ตี้แลนด์ครับ
อ่ะ
แม็กอาร์ตี้แลนด์
คุณ โครงการนี้มันคุ้นๆนะ
ครับผม40โครงการแล้วครับ
40 โครงการดูยังไงเนี่ยท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า40 โครงการ
ก็
หรือให้ดูจากไพ่นี้เลย
ใช่ครับนี่คือโครงการที่10ของเรา
โครงการที่ 40แล้วเราอยู่ที่ไหนกันเลยนะครับ
ครับ อยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีครับ
ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเอ๊ะจริงไหมเนี่ยอันนี้ที่พี่บอกว่าที่บอกไปแกเกินไปเนี่ยมันติดลาดยาง
ติดลาดยางครับ
ไหนลาดยางยังไงมันเป็นถนนหินคุกทั้งหมดเลยนะ
นี่ด้านนี้ครับพี่บอย
ด้านหน้าใช่ไหมครับโอ
ด้านหน้าครับผมติดลาดยางเลยครับ
้เดี๋ยวพาเดินชมนิดนึงฮะด้านหน้าเอ๊ะเส้นนี้มันไปไหนครับเนี่ย
จากเขากำแพงไปหนองไก่เหลืองครับเส้นนี้
เขากำแพงไปหนองไก่เหลือง
ครับผม
มีนายแบบด้วย จ้างมาแพงไหมครับนี้ <laughs> นายแบบ พื้นที่ของเรานี่พื้นที่เท่าไหร่ครับที่ขายเนี่ย
100 ตารางวาครับพี่บอย
100 ตารางวาเนาะ
ครับผม
อยู่ในนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ในนี้เลยครับ
ปกติมีโฉนดนะแต่ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ <laughs> เดี๋ยวโดนแบนกอดไว้ให้แน่นคืออย่างนี้เราลงสื่ออันเนี้ยมันเห็นโฉนดแล้วมันก็จะแบนเราตลอดนะเนาะแต่ให้ท่านผู้ชมสบายใจได้เลยว่ามันติดถนนลาดยางนะครับแปลงละ100
ครับผม ครับ
ตารางวาดอนคานี่มันห่างจากกรุงเทพไกลไหม
110 โลครับพี่บอย
110 กิโลโอ้110 กิโลก็ขับรถก็ครึ่งชั่วโมงก็ถึงมั้งเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิชั่วโมงครึ่ง
แป๊บเดียว ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่งงั้นสบายใจเลยละเดี๋ยวพาพี่ชมข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่บอย
เอ๊ะมันถูกอย่างนี้นี่ชัวร์ใช่ไหมว่าเป็นคุดแดงไม่ใช่สปกไม่ใช่คุดเขียวนะ
โฉนดคุดแดงครับ
ซื้อแล้วรอนานไหมเนี่ยกว่าเอาโฉนดกลับบ้าน
ก็
สัก 5-6 ปีได้ไหม
<laughs> ประมาณ2 เดือนครับรับโฉนดกลับบ้านเลย
2 เดือนเนาะรับโฉนดกลับบ้านได้เลยเนาะตอนนี้เราทำเรื่องแบ่งแยกกับพูดง่ายๆก่อนอย่างนั้น
ครับผม ทำเรื่องแบ่งแยกเรียบร้อยครับ
อ๋อรู้แล้วทำไมโครงการเนี้ยมันถึงไม่แพงแต่ยังไม่บอกราคานะเพราะมันไม่มีไฟฟ้า
มีไฟฟ้าเรียบร้อยครับขยายเขตเดี๋ยวไฟฟ้าจะตั้งหน้าแปลงทุกแปลงเลยครับ
อ๋อไฟฟ้ามีครบทุกแปลงเลยเดี๋ยวเข้ามาหมดเลย
ครับผม ใช่แล้วก็น้ำก็เดินไว้เรียบร้อยแล้ว
ได้ข่าวว่าทั้งหมดเนี่ยเหลือไม่กี่แปลงแล้วดิ
ใช่ครับพี่บอย
ใครช้าก็อดนะเพราะว่าก่อนที่จะมาทำสื่อให้เนี่ยเกือบหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะภูเขาอันนั้นภูเขาอะไรอะครับ
เขาดีสลักครับแปลงลูกนี้
เขาดีสลัก
ครับผม
ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาดีสลักอยู่ตรงไหนก็ให้เปิด Google Map ได้เลยเนาะ
แต่เป็นด้านหลังของเขาดีสลักครับ
อ๋ออันนี้ด้านหลัง
ครับ
เอาแล้วเจดีนั่นคืออะไรฮะ
วัดเขากำแพงครับผม
วัดเขากำแพงจากนี่ไปไกลไหมวัดเขากำแพงเนี่ยฮะ
1 กิโลครับพี่บอย
1 กิโล
ครับ
ก็แสดงว่าใครอยากรู้แปลงนี้อยู่ตรงไหนก็ให้จับ Google เอาแล้วกัน
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวพาชมหน่อยอะครับ100 ตารางวาโฉนดคุดแดงน้ำพร้อมไฟพร้อมนี่ ได้อะไรอีกไหมอยากได้ของแถมอะ <laughs> อยู่บนเนินเขา
จุดเด่นก็คืออยู่บนเนินเขา ตรงแปลงเราเนี่ยจะมองเห็นรอบข้างได้หมดเลยแล้วก็ ของแถมก็คือรั้วคาวบอยด้านหน้าทุกแปลงครับ
ให้ด้านหน้าหนึ่งด้าน
ดึงด้าน
รั้วคาวบอยเป็นยังไง
เป็นแบบนี้เลยครับ3ชั้น
อ๋อให้รั้วคาวบอยด้านหน้าโครงการด้านหน้าแปลงที่ท่านจะซื้อเนี่ย
ครับ
หนึ่งด้าน
ครับผม
อีก3ด้านเขาก็เหมือนอันนี้
อยู่ที่ลูกค้าลูกค้าจะทำคาวบอยก็ได้
อันนี้จองไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ที่จองไปแล้วเขาก็เตรียมทำรั้วอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งงานนี่มันพื้นที่ประมาณไหนครับเนี่ย
ก็ หน้ากว้าง20 20 20หมดเลยครับ
อ๋อเหมือนกับตัวแปลงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหมือน
ตัวอย่างนี่นะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างพาเดินเที่ยวดูนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมว่าที่นะสาเหตุมันถูกอีกอันนึงคือน้ำมันท่วม
น้ำไม่ท่วมครับเป็นที่เนิน
ประวัติไม่มีนะ
เขา ครับไม่มีประวัติน้ำท่วมครับ
พยายามจะหลอกถามให้หมดเลยว่ามันท่วมไม่ท่วมอะไรยังไงนะครับ สรุปว่าหนึ่งงานของเราเนี่ยขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
199
199 บาท
199,000ครับ
อ๋อ199,000ใช่ไหม
ครับผม
ขาดอีก 1,000 ครบ 200,000
ครับ
ใครออกค่าโอนครับเนี่ย
ผมออกให้เรียบร้อยหมดเลย
ทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรจ่ายแค่ค่าที่
จ่ายแค่ค่าที่ค่าทางแค่นั้นเองนะครับโครงการเราเนี่ยยันนู้นเลยใช่ไหมฮะ
199,000 ครับผม ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เหลือแล้ว
ใช่
คนก็จะมาจองกันไปเรื่อยๆแล้วนะครับอันนี้เวลาโอเคซื้อเสร็จเนี่ยเราไปนัดโอนกันที่ปั๊มไหนเนี่ย
โอนที่สำนักงานที่ดินอำเภออู่ทองครับครับผม
สำนักงานที่ดิน โอ้ไม่หลุดเลยเนาะแม่นเป๊ะเลยนะที่แม่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์เพียบ
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งเราเจอกันมา 3-4 ปีแล้วมั้ง
ครับเจอพี่บอยมานานแล้ว
เพราะฉะนั้น เราไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินบ่อย
เจอกันประจำครับ
เพราะฉะนั้นแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมการันตีให้ว่าชัวร์นะซื้อจริงได้จริงของจริง
ครับ
ลูกค้านี่ที่ผ่านมาเกือบ39 โครงการนี่ โอ้หลายร้อยคนแล้วมั้ง
เยอะมากครับ
ที่เข้ามาชมคลิปนี้เชื่อว่าเป็นคนที่เคยซื้อบ้างแหละใครเคยซื้อก็ทักทายกันมาหน่อยแล้วกันเนาะ ประปามีไหม
เดินเรียบร้อยแล้วครับ
เห็นท่อมีอยู่เรียบร้อย
ใช่ครับเดินเรียบร้อยแล้วครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินข่าวว่าแว่ว่าประปาเราเนี่ยของเราเอง
ของโครงการครับ
เราเจาะเอง
ใช่ครับ
เราไปเสียเงินทำไมไม่ไปเอาประปาหมู่บ้าน
เรา ไม่ต้องไปใช้ของชาวบ้านเพราะว่าของชาวบ้านเขาใช้กันเยอะแล้วกลัวน้ำชาวบ้านไม่พอใช้ครับพี่บอย
สองอย่างหนึ่งเรากลัวไปแย่งเขา
ครับ
แล้วสองเขามาแย่งเราอีก
ไม่หรอกเราอยากจะให้ลูกค้าเราได้ใช้น้ำอย่างครบถ้วน
เต็มเปี่ยมทุกบ้าน
เต็มที่ครับ
เดี๋ยวพาดูตรงไหนที่บอกเป็นเนินนะฮะอยากเห็นจังเลย
ได้พี่บอย
พาเดินชมหน่อยนะครับ อ๋อถ้าแปลงไหนเขาซื้อปุ๊บ เตรียม
ทำรั้วให้เลย
ไอ้รั้วเนี่ยทำก่อนโอนหรือโอนก่อนทำก่อนโอน
ทำก่อนครับ มาจองก็ทำให้ได้เลยครับ
ไอ้100,000 แสนอะไรนะ 99,000วางเงินดาวเยอะไหม
ครับผม
เงินจอง
วาง 19,000 ครับ
10%
ครับผม
วาง 19,000วาง
ครับ
19,000แล้วก็จบเลย
จบเลย
ทีนี้บางคนก็บอกโอ้โหกลัวไม่ทันยังเลยเนี่ยมันไปไวกันเหลือเกินเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว100 ตารางวาแล้วไม่ค่อยมีด้วยส่วนใหญ่ก็แปลงใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มั่นใจเราโอนออนไลน์มาได้เลยครับ
ไม่โกง
ไม่โกงครับ
ชัวร์การันตี
การันตีครับ
แต่ขั้นแรกขอให้โทรมาก่อน
โทรมาครับ
โทรมาแล้วค่อยคุ
รีบโทรเลย
ยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยให้เลขบัญชีถ้าจะเอาถ้ามั่นใจนะ
ครับ
ถ้ากลัวโกงให้มาดูก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าจะโทร
ดูหน้างานด้วยดูลมดู feel ด้วยครับ
ดูบรรยากาศนี่เราระหว่างที่เรารีวิวนี่ลมนี่ดูธงนะครับ ทีนี้ถ้าจะมานี่มาวันไหนได้บ้าง
มาได้ทุกวันเลยครับผมอยู่ที่แปลงดู
ทุกวันเลย
ความเรียบร้อยของทุกแปลงเลย
เดี๋ยวเราพาชมที่จริงทั้งหมดเลยโอ้โหลมกังหันนี่แทบปลิวหลุดเลยนะครับลมมันแรงมาก
ด้านนู้นก็เขาพ่อปู่ก็เห็น
อ๋ออันนู้นเขาพ่อปู่
กลางด้วย ครับผม
เขาพ่อปู่อยู่ตรงนู้นภูเขารอบด้านนะครับชุมชนนี้บ้านคนเยอะไหมฮะ
เยอะครับพี่บอยฝั่งตรงข้ามก็มีนี่เต็มเลยครับ
อันนี้เป็นโรงงานผลิตอะไรล่ะครับเนี่ย
เป็นบ้านคนครับนี่เขามีรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวอ้อยครับ
อ๋อเขาเก็บรถเกี่ยวข้าว
ใช่ครับ
เขาถึงเหมือนสูงๆไม่ใช่โรงงานอะไร
ใช่ครับ
ตรงนู้นก็เป็นบ้านคน
บ้านคน
เอ๊ะจากนี้ไปอำเภออู่ทองนี่กี่กิโลครับเนี่ย
11 โล
11 กิโลถึงอู่ทอง
ครับผม
อู่ทองนี่อู่น้ำอู่ข้าว ลง
อู่ข้าวอู่น้ำ
อู่ข้าวอู่น้ำตลาดใหญ่
ครับผม ใช่
โรงพยาบาลนี่รู้สึกว่า 3-4 ที่แล้วมั้งใช่ไหมฮะ
ใช่3-4ที่เลยครับแล้วก็
ห้างสรรพสินค้าก็มี
มีโลตัสครับ
โรงหนังก็มี
เมเจอร์
ครบหมดแล้วที่อะไรนะที่เขามีพระแกะสลักอะไรนะ
ปุษยคีรีครับพี่บอย
พระแกะสลัก
ครับปุษยคีรี
อยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสบายได้ใจได้ว่ามาอยู่ในหัวเมืองอันใหญ่
ครับผม
แล้วดินนะครับมันเป็นดินดำใช่ไหม
ดินดำครับตรงนี้เป็นดินดำ
อันนี้มันอาจจะเรียบๆนิดนึงเพราะว่าเราไถเราปรับไปนานแล้ว
ปรับพื้นที่ไว้ครับ
อันนู้นก็คือเป็นดินดำเดิมๆเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเราซื้อมาจากที่อื่นหลายปีแล้ว
ครับผม
ซื้อแม่ดิน
<laughs>
ดินเดิมๆดินเดิมๆไม่ใช่ดินซื้อนะ
ดินเดิมครับ ครับ
โอเคครับไปเราเดินกันไปเรื่อยๆ ก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อได้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีตัวตนมันมีอะไรกันต่างๆหลายๆอย่างทีนี้ถ้าคนจะโทรนัดนี่โทรนัดได้เบอร์อะไรครับ ครับ
089 836 4227
อีกสักรอบ
089
ครับ
836
ครับ
4227
โทรมาได้เลยแล้วมันจับจองกันมาคุยกันอะไรต่างๆกันนะครับที่เป็นธงที่ขาวๆเนี่ยทั้งหมดของโครงการใหญ่เนี่ยเป็นของเราหมดเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราสบายใจได้นะครับเอ๊ะอย่างนี้ขับรถมาเนี่ยเห็นธงขาวๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่านว่าอะไรนะอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
อาร์ตี้แลนด์ครับ
อาร์ตี้แลนด์
The best location land
เพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านมาแถวนี้ผมว่าต้องผ่านอีกหลายโครงการ สบายใจได้
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าถ้าเป็นธงขาวเนี่ยคือผมเจ้าแรกครับ
เจ้าแรก
ครับ
เจ้าแรกสีขาวนี่ความหมายมีไหมทำไมเลือกสีขาว
มันเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติและความบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติอากาศดี
ความบริสุทธิ์ของ คนทำที่ดินด้วยครับ
อ๋อ
บริสุทธิ์ใจ
ที่ดินสายขาว
ใช่ครับ
พูดง่ายๆที่ดินสายขาวสบายใจได้
ครับผม
อันนี้การันตีให้นะผมพี่ช่วยการันตีให้ด้วยเพราะรู้จักกันมาก่อนนะครับ โอเคไหนตรงไหนที่บอกว่าสวยๆของจุดพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน
นี่เราอยู่บนเนินเราจะมองเห็นวิวรอบเลยครับ
เนี่ยนะฮะอ๋อมีบ้านคน
ครับผม ครับ
เสาไฟตรงนู้นก็มี
ใช่ครับ
โอ้ภูเขามาไกลๆนี่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวขอตัวนิดนึง อย่างนี้ที่เราบอกเมื่อกี้เป็นโรงเก็บอะไรรถเกี่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้เวลาที่เขาเผาไร่อ้อยเราจะไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อ่า ละแวกนี้ไม่มีใครทำไร่อ้อยเลยครับมีแต่ทำข้าวโพด แล้วก็มันสำปะหลังครับพี่บอยครับผม
อ๋อคือมันสำปะหลังเขาไม่เผาอยู่แล้ว
ไม่เผาครับ
ข้าวโพดส่วนใหญ่ก็ไม่เผา
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเก็บเกี่ยวแหละ
ใช้รถเกี่ยวเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นสบายใจได้พยายามจะหลอกล่อถามทุกอย่างเลย <laughs> เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อนะครับ ที่มันเป็นเนินนี้เพราะอะไรฮะมันเป็นเองหรือยังไง เนินธรรมชาติ
อ่า เนินธรรมชาติครับเราไม่ได้สร้างขึ้นมา
มีเองเลย
ใช่แล้วเราก็ต้องการให้มันมี curve เดิมๆไว้
เป็น step
ให้คนที่ชอบครับ
เป็น step สูงๆต่ำๆ
เพราะว่า ลูกค้ามาซื้อพื้นเรียบก็ต้องถมเป็นเนินเหมือนกันแต่อันนี้มันมีแล้วเราก็มาเลือก
บางคนเขาชอบตรงที่ว่ามันเหมือนกับ ภาคเหนือ
มันธรรมชาติครับ
เพชรบูรณ์เชียงใหม่เชียงรายที่สูงๆต่ำๆเขาไม่ชอบบางคนเขาไม่ชอบเรียบ
ใช่ บนเนินพี่หน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย บนเนินนี่แปลงนี้ก็หนึ่งงานเหมือนกัน
หนึ่งงานหมดเลยครับ
ไอ้บนเนินนี่สมมุติว่าคนเห็นปุ๊บไม่ชอบยังอยู่ไหมแปลงนี้
ได้นะ
ได้อยู่นะ
ได้ครับ
ใครจะจองไปนี้ก็บอกเลยจองบนเนิน
จัดให้เลย
ช้าก็หมดเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ได้พูดแบบ
ใช่ครับต้องรีบครับ
<laughs> ลักษณะคือให้เร่งรีบเพื่อไม่ตัดสินใจแต่กำลังจะบอกว่าแปลงเล็กมันหายาก100 ตารางวานี้ไม่ได้มีง่ายๆ อ๋อแปลงนี้ใช่ไหมครับอยู่บนเนิน
ใช่ครับ
สีชมพูนี่คืออะไรบ้านคน
บ้านครับบ้านเพื่อนบ้านเรา
อ๋อแสดงว่าไม่เปี่ยวเดียวดายละ
ไม่เปลี่ยวแน่นอนครับ
อันนู้นก็มีคนอยู่
นั่นก็บ้านชาวบ้านครับ
โอ้มองไกลๆนี่บ้านคนเต็มเลยเนี่ยฮะ
ใช่ครับพี่บอย
อันนั้นใช่ไหมเขาพ่อปู่
เขาพ่อปู่ก็เห็นกว้างๆเลยครับ
โอ้
นี่คือวิวเขากว้างๆเลยครับ
เนี่ยโล่งๆเลยนะฮะ
ครับ
ตรงนู้นก็คือวัดเขากำแพงอันนี้วัดเขาดีสลัก
ครับผม ครับผม
เอ๊ะนี่เขาขุดอะไรกันขุดหนูหรืออะไรฮะ
เจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าหน้าที่เจ้า
ลงปักเขตครับ
ทีมงานเรา
ทีมงานของช่างรังวัดครับ
อ๋ออันนี้เราวัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าทุกหลักเนี่ยจะต้องมีหมุด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรวจสอบได้หมดเลย
ใช่
อ่ะโอเคก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับขออีกเที่ยวหนึ่ง100 ตารางวานี่ขายเท่าไหร่นะ
199ครับผม
199แถมรั้วให้หนึ่งด้านคือด้านหน้า
ด้านหน้าหนึ่งด้านครับ
โอนฟรี
โอนฟรี
น้ำมีไฟมี
ถึงหน้าแปลงครับ
ทุกแปลงถนนสาธารณะทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
แล้วก็ที่สบายใจอีกอย่างหนึ่งคือซื้อแล้วไม่ต้องรอนานอะไรมากเอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
ใช่ ประมาณ2 เดือน
ไม่เกินนี้
ครับ
เราให้ข้อมูลตรงๆกันเลยเพราะตอนนี้
ขายจริงโอนจริงรับโฉนดจริงอาร์ติแลนด์
ของจริงเลยฝากชื่อนี้ไว้ด้วยเลยแล้วโครงการที่41 12 13เริ่มยัง
ดูอยู่ครับ
ดูอยู่
ครับผม
เดี๋ยวก็ได้พบกันในเร็วนี้
พบกันครับพี่บอย
ปกติเนี่ยฮะแปลงเล็กๆอย่างนี้มีบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยนะครับ
หายาก
หายากตอนนี้ นู่นน่ะ3-4 ไร่แล้ว
3-4 ไร่เราคิดเล่นๆนะถ้าไร่หนึ่ง300,000 400,000คูณ3 4 เข้าไปก็ล้านกว่าบาท
ต้องมีเงินล้านกว่าบาท
ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ถูกๆเอ๊ะพี่ถามนิดนึงว่าตอนนี้ไอ้ตรงหน้าถนนเนี่ย
ครับผม
1 ไร่มีไอ้1 งานมีไหม
มีพี่
เหลืออยู่บ้างไหม
เหลือ4 แปลง
เหลืออยู่
4 แปลง
ราคาเท่าไหร่ข้างหน้าติดถนนลาดยาง
259
259แพงกว่านิดนึง
แพงกว่านิดนึงเพราะว่าค้าขายได้เลยด้านหน้า
เพราะข้างหน้ายังมีอยู่บ้างนะครับเพราะให้โทรมาติดต่อให้โทรมาสอบถามกันขอเบอร์อีกรอบนึงเป็นคนเซาซีหน่อยนึง
089
<laughs> ครับ
836
ครับ
4227
ใครสนใจยังไงโทร
แม็กอาร์ตี้แลนด์
ถ้าเกิดสมมุติลูกค้าเนี่ยโทรมาแล้วบอก คุยเสร็จนะไม่ชอบเรามีการด่ากลับไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะ
ครับ
เราใจดีกันแล้วถ้าคนมาชมแล้วเกิดมาแล้ว ไม่ชอบล่ะ ว่าเขาไหม
ไม่เป็นไรครับ
สบาย
ถือว่ามาชมบรรยากาศ
เหมือนมาเที่ยวกัน
ครับผม
ของซื้อของขายมาเที่ยวกันได้มาชมกันได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับมีอะไรฝากท่านผู้ชมนิดนึงไหม
ครับก็อยากให้มาดูที่ดินสวยๆบนเนินเขา100ตารางวาซึ่งหายากมากครับตอนนี้ผมทำที่ดินจริงๆอ่ะที่เป็นที่เนินเขาแล้ว มีวิวแบบนี้แค่วิวก็คุ้มแล้วครับ
ไม่ค่อยมีแล้วแปลงมันเล็กด้วยแล้วสำคัญที่สุดคือเชื่อถือได้การันตี
ครับ อยากให้รีบจองกัน
รีบโทรมาคุยกันอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอให้ปิดโครงการได้โดยไวแล้วกันเนาะ
ขอบคุณมากพี่บอย
ขอบคุณมากคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ครับ